สวัสดีครับอยู่กับทีมงานอัศวินแม็คโครนะครับ อยู่กันอีกเช่นเคยนะครับ ทีมงานอัศวินแม็คโครวันนี้พบกับงานแทรกเตอร์นะครับ ทำแขนใหม่นะครับ นี่แขนเดิมมันงอนะครับแล้วก็ทำแขนใหม่อันนี้คือตัดหูนะครับ แขนข้างนี้นะครับ มาดูช่วงล่างครับ ช่วงล่างก็ทำใหม่นะครับ ใส่ล้อลูกใส่ล้อเลอร์เป็น เจ็ดลูกนะครับล้อเลอร์เจ็ดลูก โมใหม่ครับช่างใหญ่คันนี้คันช่างใหญ่ ดูหน้าช่างใหญ่หน่อย พี่บอลดูหน้าช่างใหญ่หน่อย ช่างใหญ่หล่อครับหำใหญ่ครับจีบได้ครับโสด ทำเป็น รถเกี่ยวเลยครับผม ช่วงล่างรถเกี่ยวนะครับนี่ขึ้นโครงใหม่ทั้งหมด กาดก็ทำเองใช้เหล็กหน้าสี่ มาดูครับช่วงล่าง ทำเองทุกอย่างครับไปดูแผนฝั่งนู้นครับ นี่ก็กำลังจะออก ช่วงล่างใหม่ครับคือทำไอ้นี่ใหม่ครับเล็บ เสริมเล็บเล็บใหม่นะครับ นี่เล็บที่เสริมใหม่แต่ว่ายังเสริมไม่เสร็จนะครับ นี่คือเหล็กที่ทำใหม่นะครับนี่นะครับ นี่เหล็กคือเหล็กที่ทำใหม่นะครับที่กำลังจะทำแขนใหม่ นี่คือแขนเดิมนะครับมันงอนะครับ เปลี่ยนใหม่ให้หมด นี่คือเหล็กเล็บนะครับยังไม่ได้ออก หู ไปดูช่างใหญ่ พอเหรอพี่บอลไม่พอหรอกมั้ง
อ๋อเนี่ย
มันมันสั้นอันนี้มันเล็กกว่าหน่อยหนึ่งพี่ มันเลยออกไปหน่อยหนึ่ง แล้วตัดเหล็กแปะบนได้ปะ รอชมเสร็จนะครับรอชมตอนเสร็จ สภาพจะเป็นยังไง
เอาช็อคมาให้หน่อย
ช็อค มีแต่ช็อคแข่งกระดานครับอันนี้ช็อคขีดเหล็ก นี่ช็อคขีดเหล็ก พี่ หูแขนนะครับสำหรับใส่ตัวนี้ สองตัวนี้นะครับตัดใหม่ ฝั่งไงเหรอพี่ เดี๋ยวรอต่อชมตอนเสร็จนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทีมงานเราด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับตอนเสร็จ เราต้องช่วยก่อนครับ